มือในการจอดยังไม่โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ดีถ้าไม่ใส่เข็มขัดคุณจะรำคาญมันมาก นะครับพอใส่เข็มขัดให้มันหน่อย นะครับลองดูจากการ control ง่ายๆนะครับ ก็เริ่มจาก D ก่อนนะครับ ก็คือขับผมว่าสไตล์ก็คือพอเราเปลี่ยนล้อ20มาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นกระบะรุ่นเก่าๆอาจจะอืดนิดนึงแต่คันนี้ก็คือมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ก็คือขี่แบบสบายๆแบบ คือ เรื่อยๆได้เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะแตกต่างยังไงแล้วก็เดี๋ยวสมมุติถ้าเรากดในเรื่องของสมรรถนะลองเช็คดูนะครับเอาง่ายๆ ถ้าเราอยู่ใน position ธรรมดาปุ๊บเรากดคันเร่งปึ๊บ อัตราเร่งมาได้ค่อนข้างเร็วเร็วแบบ เหลือเชื่อนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของรถคันนี้ก็คือ บางทีวันดีคืนดีคุณอยากจะขี่แบบ manual โอเค มันสามารถทำได้แบบง่ายมากและมันสามารถเปลี่ยนระบบเกียร์ได้ง่ายมากก็คือแค่ ที่ตัวคันเกียร์ของคุณ นะครับตอนนี้ผมถอยนะครับกล้อง parking ทำงานปุ๊บ พอสมมติว่าเราเลี้ยวกลับมานะครับวนกลับมา ตอนนี้ถ้าผมจะเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์แบบ สปอร์ต เข้าเกียร์แบบธรรมดา ดันเกียร์เข้ามา ที่หน้าจอจะขึ้นแล้วครับว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์อะไรตอนนี้อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม หาแล้วขยับก็คือ2คือตอนนี้คือรถก็จะบังคับไปในตัวสมมติถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่งเราขับ นะครับออกไป เรื่อยๆปุ๊บเราเปลี่ยนเกียร์2ก็คือใช้ดันเหมือนกับ เกียร์ธรรมดาถ้ารอบไม่ถึงมันไม่ดันให้ นี่คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับหลอกให้ดีใจว่าโอ๊ยฉัน control รถได้แล้วแต่จริงๆเรา control รถอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเขา control ให้เรียบร้อยหน้าปัดมีอะไรบ้างตัวนี้คือไม่ต้องพูดถึงตัวนี้คือสิ่งที่ผมเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือวิทยุของ Kenwood ตัวท็อปสุดที่มี Navigator ของ Garmin ทำไมต้อง Garmin ผมว่าผมใช้สะดวกดีนะครับแล้วก็นี่คือเสาอากาศทีวีของ Kenwood ซึ่งเป็นเส้นเป็นหยักใยเป็นเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเครื่องเสียงชุด power amp ที่อยู่ด้านหลังนะครับ sub box ก็คือเครื่องเสียง power amp ที่อยู่ ใต้เบาะคนนั่งนะครับอีกหนึ่งชุด นะครับนั่นคือสิ่งที่เติมเข้ามาตัวนี้ที่เห็นนี่คือตัวเวลาเราคุยโทรศัพท์ก็เป็นบลูทูธก็คือต่อสัญญาณเข้าไป นะครับบางทีแล้วตัวนี้คือผมติดตั้งเพิ่มมาสำหรับ iPhone บางตัว ตอนแรกยังไม่มีการมินตัวนี้ก็คือใช้ iPhone ที่มีระบบ นำทางด้วย GPS หน้าจอไม่มีอะไรกับการปรับกระจกมองข้างเหมือนปกติรถทั่วๆไปก็คือปรับสบายๆนะครับ ทุกอย่างเรียกได้ว่า สมบูรณ์แบบเหมือนรถเก๋งคันหนึ่งนะครับที่ใส่แว่นที่ใส่แว่นมีครบหมดทุกอย่างนะครับหน้าจอตัวนี้ ผมปิดไว้คือพ่วงระบบต่อไว้เพราะเราเปิดการทำงานเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นก็คือสามารถเลือกการทำงานของ CD ได้นะครับโดยที่เราต่อระบบผ่านเข้าไป เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเราต่อเข้าไปในระบบของ วิดีโอ ก็คือ AV ก็คือระบบทั้งสองระบบสามารถทำงานร่วมกันได้ เสียง ผมถือว่า สำหรับคนที่ไม่ใช่หูเพชรหูทอง อันนี้โอเค เสียงดีใช้ได้นะครับก็มีเรื่องของการกินน้ำมันถ้าบอกเลยว่าถ้าคุณรักจะใช้รถขนาด 3.2 เนี่ยนะ 3,200 เนี่ยนะครับ คุณอย่าบ่นเรื่องน้ำมันเพราะว่ามันไม่สามารถ ช่วยอะไรได้จริงๆเพราะว่าเครื่องขนาดนี้แรงม้าขนาดนี้แรงบิดขนาดนี้ มันกินน้ำมันแน่เดี๋ยวเราไปขับกันยาวๆดูว่า ไปยาวๆแล้วเป็นยังไงโอเคตอนนี้ผมลองสมรรถนะอยู่ในซอยออฟฟิศนะครับ ขึ้นเนิน ช่วงล่างหนึบไม่มีเสียงให้ได้ยินรำคาญใจเลยรถคันนี้คือไม่มีสักแกะเลยนะครับคือเสียงเงียบหมด ถ้านิยมกับคำว่ากระบะต้องถูกไม่จริงนะครับกระบะแพงๆดีๆก็มีตอนนี้ เข้ามา เปิดเสียงปุ๊บใช้การควบคุมของแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อในรถกระบะมีกระบะคันนี้มี Cruise Control ด้วยเริ่มต้นทำงานด้วยความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วันนี้ขออนุญาตพาไปชิลๆกับสไตล์ของกระบะครับ ขับไปสักระยะหนึ่งถ้า ท่านผู้ชมดูเราจะสังเกตว่ารถคันนี้คือ ไม่ได้ด้อยกว่ารถSUV ยี่ห้ออื่นเลยทั้งที่จริงแล้วมันรถเป็นรถ4ประตู เพราะฉะนั้นคือความสะดวกสบายที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย คือถูกอัดมาค่อนข้างเต็ม นะครับแล้วก็ เบาะด้านของคนขับเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะนั่งคนนั่งก็จะเป็นเบาะที่ปรับมืออยู่ นะครับ กระจกปรับข้างอะไรก็แล้วแต่เป็นไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะครับ แอร์ด้านล่างเป็นดิจิตอลควบคุมสองฝั่งเนี่ย ควบคุมสองฝั่งก็คือฝั่งคนขับคนนั่งและฝั่งคนขับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะสำหรับระบบแอร์เพราะปกติคือระบบแอร์พวกนี้จะอยู่ในรถหรูๆเท่านั้น นะครับตัวนี้ก็คือตัวปิด traction control ที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นว่าเวลาเรากดก็คือ การถนนลื่นก็ยกเลิกไป ซึ่งอันนี้ไม่เหมาะนะครับก็เปิดทิ้งไว้นะครับตัวนี้ก็คือตัวลงเขาอันนี้ก็คือตัวคือการ set up ของเรื่องระบบเพลาหน้าเพลาหลัง นะครับเขาบอกคือส่วนหนึ่งก็คือรถคันนี้เป็นรถ 4 wheel ที่ทำงานค่อนข้างง่ายเดี๋ยวผมจะเข้าระบบ 4 wheel ให้ดู นะครับก็แค่ เราขับมาปุ๊บเรากดคลิก ตอนนี้รถคันนี้ อยู่ที่หน้าจอขึ้นเป็นเครื่องหมาย นะครับ 4 wheel แล้ว นะครับเดี๋ยวขับไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้คือ รถคุณกลายเป็นระบบ 4 wheel แล้วครับ ก็คือขับเหมือนธรรมดาเลยก็คือสำหรับการเดินทางที่ค่อนข้าง ใช้ความเสี่ยงเรื่องของความเร็วสูงเรื่องของ เขาเรียกอะไรพื้นที่ที่ไม่ดีไม่เรียบร้อยแล้วก็ขรุขระเพราะว่า ตัวนี้ช่วยได้เยอะ สามารถวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ปุ๊บเราใส่ 4 wheel เข้าไปได้เลยนะครับ พอถึง จุดที่เราจะเปลี่ยน จาก 4 wheel ต้องจอด ผมจอดปุ๊บผมปรับมาที่ N แล้วก็ปรับมาที่ 2 กลับเข้าเกียร์เหมือนเดิม ตอนนี้รถกลับมาที่สมรรถนะเดิมนะครับ ก็คือวิ่งได้ด้วยความเร็วโดยปกติก็คือเป็นรถ two wheel ธรรมดา นะครับ ระบบ 4 wheel มีให้2แบบก็คือ 2 high นะครับ 4 high แล้วก็ 4 low อันนี้ชื่นชมส่วนตัวนะครับก็คืองานค่อนข้างเรียบร้อยเพราะว่า top panel ตัวนี้เย็บด้วยหนัง และเสียงที่ได้มาต้องบอกก่อนว่าคนฟังเครื่องเสียงบางทีไม่ได้ฟังอะไรให้เยอะแยะฟังอะไรให้มันหนวกหูมากมายก็คือฟังให้มันเพราะแล้วคือผมชอบระบบการเซตของที่นี่ก็คือเซตให้เครื่องเสียงมันเพราะ พอรถคันนี้มันเพราะเราก็อยากฟังเราก็อยากขับ บรรยากาศในการขับก็ดีขึ้นนะครับติดฟิล์มรอบคันมาคันนี้ก็คือ ด้านข้าง 80 ด้านหน้า 60 สไตล์ทั่วๆไป นะครับ ทั้งหมดโดยรวมก็คือถ้าคุณไม่มีปัญหากลับมาที่กติกาเดิมถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วคุณคิดว่าจะซื้อรถคันหนึ่งบ้านคุณทางไม่ดีแล้วก็คุณกลัวน้ำท่วมหรือคุณอะไรก็แล้วแต่หรือคุณคิดว่าคันเดียวทีเดียวจบคันเดียวคุ้มๆหรือคุณคิดว่าคุณอยากจะได้รถอีกสักคันหนึ่งสำหรับเป็นรถสำรองในการพาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดที่ขึ้นป่าลงเขาลงห้วย มาลอง Wildtrak ดู ส่วนตัวนะครับรถคันนี้ผมชอบจริง